มันมีสิ่งที่ใต้มีสิ่งเชือกเราก็
เอา ทายนะลูก ลูกหลานทายแม่เนี่ย
ไปดูกินนะลูก เอาไทยหนูป่าเด้อ
เอาทายให้ยายเพ่นก่อน
เอาเจ้ากับไทยเลย
เออ
เจ้านะ
เอา ทาย
ไทยน้ำกันน่ะ
เอาแม่
เอามะม่วงมาก่อนมะม่วง
เอาทำไมเอาไปวางเหรอลูก
เอาอ้วนมึงดำมึงใส่ฮอตตียังมึงใส่ไปเด้อ
โอ้แสดงว่าไม่ชอบ
เนี่ยอันนี้ก็ตก
โอ้ไม่ชอบจริงๆอ่ะ
ชอบ
โอ้ วางเลย
กินเป็นบ้าลูก กินเป็นไหม
เดี๋ยวสิ
ไม่เอา
เดี๋ยวใส่ขนมปังโอ้ใส่ข้าวเยอะ
บังใส่ข้าวเยอะ
เอามาเอามาเอาไม่ผู้นี้หาแข้ง
คือประจอดน้ำหอมคือประจอดน้ำหอมปูนาจอดน้ำหอมแม่ไอติมแม่
พี่แม่เจ้าเลี้ยนก็มาขางรถคันนี้แม่ไอ้ยับมา
เจ้าขามาค่ะ ยายของเขาอยู่
นั่น
นี่ก็ได้พี่เพ่
ห้องผุนก็ได้ห้องผุนมันใหญ่ดี
นั่นเห็นไหม
ปันปัน ปันปันโทรศัพท์ให้แม่ก่อน
เล่าอะไร ที่แรกเราก็รู้ เอาโตเอื้อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดี FC นะคะ สวัสดีทั้งหน้าเพจและช่อง YouTube นะคะ สวัสดีพี่จุไรรัตน์นะคะ สวัสดีพี่แอนนะคะ อากาศร้อนไอติมต้องเข้าใช่ค่ะนะคะแม่ติมจัดไอติมให้เด็กๆเลยนะคะ พร้อมทั้งผลไม้นะคะ พร้อมทั้งผลไม้นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ผลไม้มีข้าวโพด มีสับปะรดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ ทุกคน มีไอติมนะคะ อันนี้เหมาแล้วนะคะแม่เพนบอกว่าเหมาแล้วเอามาให้น้องๆช้างกินกันนะคะ บรรยากาศร้อนๆไอติมต้องเข้านะคะ ขอบพระคุณแม่เพนค่ะ พี่ยอดพี่ยอด จึ๊ก จึ๊ก เดี๋ยวจึ๊กเอาตะขอแป๊บหนึ่งแม่เพน ปันปันเอาโทรศัพท์ให้แม่ด้วยปันปัน ปันปันเอาโทรศัพท์ให้แม่ด้วย
โอ้คำคุณนะพ่อพาย
นี่พี่ยอดนะคะแม่เพนเข้าไปเลยนะคะ อร่อยไหมพี่เคิล อร่อยไหมอร่อยไหม เสียง เป็นช้างเผือกนะคะพี่เคิลเป็นช้างเผือก เสียงเลยพี่เคิลโอ้ยยังเคี้ยวอยู่เสียงบอกมา เสียงปากยังไม่ว่าง <laughs> ปากผมยังไม่ว่างสวัสดีคุณแม่หนูนาค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน เอาอ้วนบอกว่าโทรศัพท์มาให้แม่ แล้วก็อีตะโกกูบันให้บิ๊กสีกระเป๋าเนี่ยผมทิ้งเอาดึงเอานะออกอีตะโกกูบันทีสีนะ นะเออ
ใส่ไอติมไป ใส่อันนี้เอาไหม บ่เดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อน เพราะว่า ไม่สร้างสิมา
สวัสดีค่ะอันนี้พี่ยอดนะคะพี่ยอดทองพี่ยอดทอง
บ้าน ดงหลบ
จุ๊บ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 ดีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จ้า
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจพี่ยอดบอกกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจน้องบ่อพลอยกับพี่บัวขาวแล้วก็เด็กๆนะที่มาแห่งานบ้านดงหลบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะคุณแม่จันคำสวัสดีจ้าแดดร้อนๆกินไอติมเย็นๆชื่นใจถูกต้องค่ะนะคะบรรยากาศพาไปนะคะ ไอ้มองกับไอ้มุนเดาเนี่ยเนาะอัปโล
ท้ายน่ะเอากอน ปอกเองนะเนี่ย
ขอบพระคุณแม่เพนอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นะคะคุณแม่ใจดีและก็ใจบุญนะคะที่มาป้อนผลไม้เลี้ยงไอติมเด็กๆนะคะ น้องช้างนะคะมีอุ้มบุญลักกี้แฮปปี้ตอนนี้กำลังเดินทางมานะคะพลายโอเล่นะคะจะมาถึงคืนนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ติดงานนะคะมาไม่ทันมาไม่ทันนะคะ มาไม่ทัน สวัสดีจ้าแม่แม่ค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ แบบว่าคุณแม่ป้อนได้ทั่วถึงมากนะคะเริ่มตั้งแต่พี่ไมเคิลนะคะเริ่มตั้งแต่พี่ไมเคิลนะคะ พี่ยอดขอบคุณครับ ครับโอ้ยสะออน <laughs> สะออนคักนะคะโอ้ยเอ็นดูพี่ยอด <laughs> โอ้ยดู
ก็ขอบคุณนะครับ
เอาไอติมเอาไอติมมาเลยไอติมเอามาให้เลยเอาไอติมให้น้องช้างเลยค่ะ
เตรียมมาเตรียมมา
สวัสดีพี่ทิพย์นะคะแห่ตอนไหนคะแห่เริ่มบ่ายค่ะนะคะแห่รอบบ่ายนะคะทุกคน แห่รอบบ่ายค่ะ ปามเจกันคอยอยู่หนึ่ง
ไอติมเลยนะคะ
ขอบคุณหรือยังพลอยหนูขอบคุณหรือยังขอบคุณไม่ทันแล้ว <laughs> ขอบคุณขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ไหนขอบคุณไง
ขอบคุณยังไงน้องพลอยขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว
ไม่ให้กินได้ไหม
เออไม่ขอบคุณไม่ให้กินนะคะ
ท่านจุ๊บเป็นบอ
จุ๊บเป็นอยู่ค่ะ
ช้างชื่อน้องพลอยนะครับ
บ่อพลอยค่ะน้องบ่อพลอย
แสนรู้มากเลยนะครับแสนรู้มากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเร็วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงไม่มาปากยังเคี้ยวไม่หยุด
ดูแม่บัญชีกำลังป้อน
เขาลงสวย
ให้ข้าวโพด
คุกเข่าสวยๆลูกคุกเข่าสวยๆคุกเข่ายังไงคุกเข่าสวยๆขอบคุณค่ะใส่หัวด้วย ขอบคุณค่ะ
แม่เพนก่อนลูก
จุ๊บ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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เห็นข้าวโพดเด้อเพราะว่าเขาจะเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะจุ๊บก่อนเลยจุ๊บแม่เพนก่อนจุ๊บจุ๊บแม่เพนก่อนจุ๊บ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 
รูป
ไม่ใช่ควักจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บแล้วจุ๊บแม่เพนจุ๊บแม่เพนจุ๊บ เอ้ย
เอาดังๆโอ้ย
กอดดังๆแม่เพนบอกว่าขอจุ๊บดังๆ เอา
ให้
ปอกเองโอ้ยเราพลอยปอกข้าวโพดเองเด้อพี่น้องนะคะเพราะว่านาง
โตละร้อยก็ยังดีเด้อ เข้าท่านท่าน ให้ตัวละร้อย ให้ตัวละห้า
สวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีแม่จีบน้องพลอยพี่ยอดพี่บัวมาไหมมาค่ะมาค่ะ สวัสดีคุณแม่ผ่องศรีนะคะ สวัสดีค่ะนู่นนะคะพี่เคิลอยู่มุมนู้นนะคะพี่ยอดมุมนี้นะคะบ่อพลอยมุมนี้อ่ะกอดแม่ก่อนลูกกอดกอดน้ำบ่อาบเด้แม่เพนกอด แม่แม่อย่าอิจฉาแม่เพนเด้อ ติมมาแล้วลูกน้องพลอยติมมาแล้วจ้าติมมาแล้วติมป้อนเลยแม่เพน
เอาถือ
โอ้เขายังปอกข้าวโพดค่ะทุกคนปอกข้าวโพดนะปอกเองนะคะ นู่นมาแล้วพี่เคิลโอ้พี่อะไรนะพี่ แฮปปี้แฮปปี้ลักกี้จ้ะ ได้กินไอติมด้วยกัน
พิธีกับบ่เสร็จจักยายพาเทศอยู่หั่นล่ะ
ปากเขาให้ป้อนไม่เป็นเขาให้ป้อนเนาะ ให้ป้อนอ่านหนู
จะเราไปใส่อีกลุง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  ลุงไปเอามาอีกไปเอามาอีก
ลูกสาวให้ป้อนลูกสาวให้ป้อน ร้อนเหรอ
นู่นลูกไอติมลูก
เอาลูกเอาค่อยค่อย
สวัสดีพี่อัญชลีค่ะสวัสดีอ่ะ
เสียง
อาจ้าก่อนไม่เอาเดี๋ยวก่อนเด้อไม่เพนเสียง ไม่มาเลยเคี้ยวไม่หยุด
ตัวเต้นเนาะ
เคี้ยวไม่หยุดเคี้ยวไม่หยุด แม่แม่อย่าอิจฉาแม่เพนเด้อนะคะแม่แม่อย่าอิจฉาแม่เพนนะคะ
ยอดทอง
อืม อืมอืมอืม นู่นพี่ยอดตกใจแล้วนู่นกำลังมาอีกหนึ่งคันนะคะ กำลังมาอีกหนึ่งคันจ้านะคะ โทรศัพท์นี้มันคือเป็นจังสี <laughs>
พี่อะไรนะพี่อะไรมา
แฮปปี้
พี่ลักกี้
นี่สามตัวร้อยค่ะสามตัวร้อย <laughs> สามตัวร้อย สามตัวร้อย
กำลังมาแล้วครับกำลังมาอีกแล้วช้างเก้าเชือกนะครับวันนี้ กี่เชือกนะพี่วันนี้
วันนี้รู้สึกว่าจะแห่รอบบ่าย7เชือก
7เชือกนะครับ
เพราะว่าพี่โอเล่กับงามโชคมาไม่ทัน
โอ้อีกสองมาไม่ทัน
ค่ะอีกสองติดงานมาไม่ทัน โอ้ยเพื่อนมานะคะ นี่แม่เพนมาป้อนพี่บัวนะคะ
ใจเย็นครับใจเย็น
อะไร
กินไอติมเป็นไหมนี่
สวัสดีพี่นัทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ
เฮ้ยเอาขน อ้าวเลือกกินแท้
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีอ่ะเลือกไม่ถูกเลย <laughs> พี่บัวบอกเลือกไม่ถูกเลย
ผู้บ่าวรูปหล่อนี่เลือกกินแท้
กลับวันไหนคะ
โอ้ยพันอยากกินของป้านะแม่ของป้า
ยายบอกคิดถึงน้องแล้วนะคะกลับพรุ่งนี้ค่ะ
ชอบกินข้าวโพด
กลับพรุ่งนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เดินทางกลับพรุ่งนี้นะคะ
เหลือแต่มะม่วง
เพราะว่ามีแห่เช้าด้วยนะคะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ
เดี๋ยวไอติมมันเขาไม่กินไอติม
ประมาณนี้
ไปค่อยๆกินลูกน้ำกินคอ
<laughs> แม่เพนบอกว่าค่อยๆกินนะคะ คุณแม่มาป้อนทุกเชือกเลย ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ใจดีแล้วก็ใจบุญมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะได้อิ่มบุญนะคะ ก็ขอให้บุญกุศล
เมื่อคืน เมื่อป่าไปนู่นไปแป๊บไปครับที่เมื่อคืนคุณพ่อคุณแม่มาหา
ว ว่าจังได หรอโอ้ขนคิงลูก
สิเป็นแบบห้องนี่สว่างเลย
เอ้ยเหมือนน่ะ
แม่เพนหลับไปละเมอเสร็จแล้วก็เรียกก็พ่อแม่เขาบอกเขาได้รับส่วนบุญทุกอย่าง
ส่วนบุญที่ทำให้
เพราะว่าลูกเขยก็บวชให้
จ้าจ้า
โอ้ยแม่ขนหัวลุก
เนาะ มันหมานเฮงๆเด้อแม่เพน
แต่เพิ่ นอยู่กับตลอดและอยู่กับแม่ตลอดเขาบอกเพิ่นบอกสั้น
สิ
ไปเอาไปให้ลักกี้กิน
เอาไปทั้งคุณนั่งไปกำลังเดินทางมาเหนื่อยๆด้วยเด็กๆนะคะ
ใช่กินไอติม อันนี้เด้อให้ถ่ายรูปก็มาถ่ายรูป
<laughs> ใช่แล้ว
อันนี้เขาพ่อกินบ่
โอ้ยเหลือเฟือค่ะแม่เพนเหลือเฟือ
แม่จ้างเขาตัด1,000อยู่หันตัดแล้ว
นั่น เห็นอยู่หน้าบ้านแล้วก็หนูไปขนใส่น้ำรถมาน้ำแต่ว่าเอาบ่เมิดไว้ให้สร้างกินแฮเวลาแฮ มากินเนี่ยชิมเนี่ยพี่บัวกินไอติมไหม พี่บัวกินไอติมไหม
ไม่กินหรอกควานไม่กินครับ
ควานกินให้บัวพลอยกินค่ะบัวพลอยกินน้องพลอยกินค่ะ
ดูน้องพลอยหน่อย
พี่บัวเขาไม่กินติมนะคะ
โอเคหนูกินด้วย หนูกินนะลูก
เอามาป้อนเลยค่ะ
ป้อนเลยป้อนเลย
อ้าปาก ไม่อ้าปาก
อาปากลูก
เดี๋ยวยังเคี้ยวอยู่
อ๋อยังเคี้ยวอยู่
เดี๋ยวน้องอ้าปาก
เอาลูกเอา
อร่อย
ไอ้หมดยังลูก
อร่อยจังพลอย
โอเค
อร่อยใช่ไหมฟินเลยฟินเวอร์เลย
ให้เด็กๆนะอร่อยนะลูก
อร่อยอร่อย ทางนี้ด้วยค่ะทางนี้พ่อควานขอหน่อย ไอติมเนี้ยอร่อยแฮะ อีกอ่ะพลอยพี่บัวไม่กินนะคะ
เอาเลยเฮ้ยคนเร็ว
ฟินเลย ฟินเลย กินอีกพ่อ พ่อกินอีกพ่อ จะกินหัวพ่อแล้วจะงับหัวพ่อแล้วทุกคน
มันทักลักงานบุญกันเรากี่หัวเราพักดีเรื่อง
ไอ้กระสักบันเดแล้ว อะไรนะคะ
เอามาตัวนี้มาตัวนี้
เดี๋ยว นวดให้เพนหน่อย
ครับแล้วครับสวยตาม
ครับเร็ว ครับ
ขอเสียงด้วยครับเสียงหน่อยเสียง เอ๊ะกิน
เสียง
เสียงหน่อยเสียงครับก่อนครับเสียงเลยเสียง เสียงก่อนเสียงก่อน เสียงก่อน
เสียงประชัน
ครับสวย
ของรับทิพย์
ใกล้หน่อยไม่เห็นชัด
เข้าไปยืนใกล้ๆเลยค่ะ
หอมแก้มแม่หน่อยลูก
อุ้ย
น่ารักมากครับ สุดยอดสุดยอด
อาปาก
โอ้พี่ยอดอาปากกว้างมาก
สูงอาปาก ชื่นใจหลายสูงมัน สูงอาปาก
ว่าเป็นตะย่านเนาะค่ะไปเลยค่ะผมเป็นหยัง
มากดูสิ
ไป ไรสดแน่สูงมัน สูงอาปาก
พี่ยอด
อาปากแล้วสูง
พี่ยอด
อาปาก
ช้างกินไอศกรีมนะครับ นี้น้องช้างกินไอศกรีม
นั่งกินเลยนั่งกินเลยพี่ยอดนั่งกินฟินมากนั่งกินเลย
กินมากอร่อยมาก
คุณแม่ก็ป้อนนะคะ คุณแม่ป้อน
ไปฝั่งโน้นไปฝั่ง
ไม่มีแม่จ๋านะ
ไปข้างแม่เพนนะลูก ว่าเดี๋ยวบังคับมันแดดไปกับข้างแม่
เอาเงินเอาให้น้องช้างหน่อยน้องช้าง
สูง
สวยมากเลยครับน่ารักน่ารักนะครับ
action ภาพสวยภาพสวยท่านใดแคปได้แคปให้หน่อยนะคะ สวยสวยสวย
ถ่ายลูกมาถ่ายกับแม่
พาเข้าไปลูกเอาเงินให้น้อง
น้อง
แม่เพนลูกมา
นั่งกับแม่เพน
บนสูงบน
น่ารักมากครับ
สวยสวยสวย
สุดยอดเลย
แม่ตาร้อนกันหลาย
แม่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  ไฟอย่าลุกนะคะไฟอย่าลุกอย่าอิจฉาแม่เพน อย่าอิจฉาแม่เพนนะคะ นี่นะคะไลฟ์สดเลยแป้ง
แม่ตาร้อนแล้วเนี่ย ไม่ใช่เม็ดแม่จิ้มลุกเป็นไฟแล้วบอก
นี่ไงคุณแม่สิริพรเป็นไฟแล้วตอนนี้นะคะ อิจฉาแม่เพนนะคะ สามตัวกำลังลงมา
เอาไอติมมานี่แล้ว
ครับตามมือลง
เอาไปเลยครับ ลุงเอาผลไม้มา ถุงนึง ลุงไปเอาถุงอะไรมา
ป้อนแม่เออถึงแม่ก้อน ไปอยู่ตรงไหนแล้ว กันเดาสัตว์เด้อ น่ารัก เท่นั่งตักด้วยใช่ค่ะเด็กๆน่ารัก
อาจืกอาจืก
แฮปปี้แฮปปี้
ดีครับหน่อย
น้องแฮปปี้ ครับ
ตอน800,000อ่ะละป้อน
เนี่ยนะ เอา เบนมา เฮ้ย เบนมา มาเร็วมุดมา
ใช่พี่ยอด <laughs> เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา
ทำบุญกับหนูนะลูก น่ารักจังเลย
<laughs> พี่ปามเมื่อกี้พี่บัวไปอยู่ใต้พุ่มนู่นนะคะ เขารู้นะคะเขาร้อนเขาก็จะเข้าไปอยู่ในร่มนะคะ ทุกคน Happy New Year ต่อไปก็ขายอุ้มบุญนะคะ อุ้มบุญลงมาแล้ว อุ้มบุญนะเฉยเลยหน้าตาเฉยเลย
มันลองอะไรเลยเหรอ
อุ้มบุญมาแล้วนะคะน้องอุ้มบุญลงแล้วเหลือ ลักกี้นะคะลักกี้ลักกี้
ชื่อบ่ออะไรที่จะเอามาเมื่อวานอ่ะ
บัวอะไร
บ่อซับซับเหรอ ไม่ใช่บ่อซับอย่างเดียวเหรอบ่อซับซับเลยเหรอ
นี่อุ้มบุญก็มาแล้วอุ้มบุญ อุ้ยจะกินเลยบุญอุ้มบุญมาเห็นไอติมจะอ้าปากกินอย่างเดียวเลย สาวอุ้มบุญมาด้วยเหรอคะพี่จิมใช่สาวอุ้มเพิ่งลงรถนะคะมาเมื่อกี้3ตัวร้อยนะคะขึ้นรถมาด้วยกันมีอุ้มบุญลักกี้แฮปปี้นะคะ มาด้วยกัน3เชือกเลย ขอบคุณแม่เพนหลายๆนะคะที่เมตตาเด็กๆของเรานะคะ ทุกเชือกเลยนะคะทุกเชือกเลย แม่ใจดีแล้วก็ใจบุญมากๆเลยนะคะ เลี้ยงน้องช้างไม่พอพ่อควานแม่ควานก็อยู่ดีกินดีนะคะขอบคุณแม่เพนมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว
ทางนี้เขากินอะไร ทางนี้ปอกข้าวโพดนะปอกข้าวโพดเสร็จแล้วมากินเปลือกต่อ <laughs> เมื่อกี้ทำเป็นหญิงนะปอกข้าวโพดกินนะตอนนี้เสียดายเปลือกนะคะเสียดายเปลือกมาเก็บกินเปลือกข้าวโพดโอ้ย คนสวยดูตัวเธอทำไมเป็นอย่างนี้บอกพลอย สภาพหนูไม่ได้อาบน้ำพอๆกันกับพ่อควาน <laughs> ไม่แตกต่างไม่แตกต่างนะคะ วายแก้มเด็กๆมาแก๊งเด็กๆมาเกือบครบเลยนะคะ นู่นนะคะลักกี้น้องลักกี้นะคะลงรถแล้ว มีแต่ไซส์เดียวกันเลยนะคะไซส์มินินะคะไซส์มินิไซส์มินิ <laughs> ไม่เป็นบอกว่าเขากอดมาเป็นกสิกรเองดอก <laughs>
เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งไง เอาทิ้งมานี่ไหมเอาทิ้งออก ที่เขาเต้าเรานี่แบบ เธอบอก
สวัสดีครับ FC ก่อนเร็วสวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับ
นี่มาฉีกฟันเหลืองใส่กล้องอีกโอ้
ฟันสวยๆของหนูต้องสอนให้ FC ดู
จะไปนนแกงคืนนู้นแกง ไอ้เราดิเรามองด้วยปุ่มในความจำเลย
พายปันปันพุงกลาง พุงกลาง อะไรนะพุงกลางแล้วพุงกลางค่ะพุงกลาง ดู <laughs> อะไรปันปันโอ้ยเนาะ โทรศัพท์นี้มันเป็นไรฮะ เครื่องแม่มันเป็นไรแล้วจะไลฟ์ได้ไหมนี่
ไหน
ไม้กันสั่นไม้กันสั่น ทำไมมันเป็นอย่างนี้สวัสดีคุณแม่อุไรวันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่บัวขาวน้องบัวพลอยนะคะแล้วก็เด็กๆที่มาแห่งานณดงหลบด้วยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณแม่ๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเด็กๆนะคะ หิวน้ำเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนตอนนี้เด็กๆก็ลงรถก็พากันลงน้ำนะคะอาบน้ำเพราะว่าเดินทางมากันร้อนๆเหนื่อยๆเนาะ นะคะ ตัวใหญ่โพด <laughs>
อาหารสั่งอาหาร เลี้ยงช้าง ช้างผมอยู่ไหน ผมก็
สวัสดีคุณแม่โสภาพันธ์นะคะช้างน้อยๆวัยรุ่น
พี่ชัยจาพนมอยู่ไหมเนี่ย ช้างผมอยู่ไหมครับ
ฟันน้ำนมมีแต่น่ารักทุกเชือกเลยขอบคุณค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณคุณแม่โสภาพันธ์นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
มานะครับบัวไหมครับ เดี๋ยวจะเรียกเยอะมาออกงานมาเนี่ยมาต้นแล้ววันที่สอง
รางวัลที่หนึ่งบ่เอาบ่
วันที่หนึ่งผมจะ60 ล้านก็เป็นยังไงบุ
<laughs> รางวัลที่หนึ่งบ่เอาบ่
60 ล้านมันถือเป็นยากกันบ่
ผมเอาเงินแสนกันเลย
ผมไม่ได้ว่า60 ล้านหลายงวดหรอกพี่บ่ถือแค่เสียสองตัวผมไม่ได้ถือ อาจจะถูกวันนี้ก็ได้นะ
มีเก้าอี้ไหมคะ
จ้า
ครับขอบคุณด้วย
เอาเก้าอี้ทางนู้นเอาเก้าอี้มานั่งได้ค่ะเอาหมวกลงก็ได้ค่ะคุณ
ว่าเล็กให้แล้ว 3 ล้าน
ว่า
แม่ เอาลงเลย
3 ล้าน
เอาไว้กับพื้นก็ได้
พาไม่ให้
ท่าน
ค่ะคุณแม่
พาให้6 ล้าน
ค่าเพิ่นมีร้านหนึ่งอยู่แล้วในตัวเพิ่น ร้านค้าอยู่ว่า
ช้างมันบ่มักไอติม
เออเพิ่นเนาะบางตัวเนาะแม่เนาะ
บ่มักไอติมเลย
บางตัวก็
ว่าสิเหมาไอติมเพิ่น
มัก ครับผม
60อันหนึงก็บ่หมด
เออเพิ่นก็สิบ่มัก
เพิ่นบ่มัก
ธรรมชาติของสัตว์เนาะ
จ้าเพิ่นมักผลไม้ยังว่ามักผลไม้มักกล้วย
อาจจะมักเป็นอ้อยเป็นกล้วยเป็นสับปะรดเป็นแตงโม
จ้า มัน
สวัสดีคุณยายอุ้มบุญนะคะ
เนาะ
เด็กๆมีแต่หุ่นตุ๊กปุ๊ก
ครับ
ผลไม้
เพราะไอติมนี่มันสิมีแต่เด็กน้อยมัก
เนาะอยาก กอดละเนาะนะคะ โอ้มาค่ะ
<laughs>
ฉันยังว่าอยู่ว่า
คุณแม่ <laughs> มาเลยค่ะ คุณยายอุ้มบุญนะคะ
จังว่า
คุณยายมาได้กอดแน่นอนนะคะ ถ้าคุณยายมานะคะ
ฝรั่ง
เห็นเด็กๆได้กอดแน่นอนนะคะ
ฝรั่งเป็นสับปะรดหรืออะไรนี่เนาะเป็นผลไม้เนาะของที่เราชอบ
จ้า ผลไม้กินหมดผลไม้
ลงรถเมื่อสักครู่นะคะ ก็3เชือกนะคะ3เชือก3เชือก
ครับ อันนี้เก่งอันนี้เก่ง คือว่าอันหนามายังไปยังไงอันหนามา
ตั้งตัวนี้เป็นตั้งตัวนี้
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งขึ้นไปก่อน
ต้องแต่งตัวจะงาม
โอเคครับ
เราบ่แต่งตัว
อย่า
เราบ่ได้แต่งตัว มีเพื่อนเราบ่ย่านได้เราขี่หอด
เรียกที่ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่เพชรเรามากไม่เพชรเรามาก
เฮ้ยยายเพื่อนบ่ย่านเฮาเหรอย่าน
โคราชเคยเจอแต่ช้างตัวเล็กๆไม่เคยเจอช้างใหญ่มีงาเลยดีใจกันใหญ่เลย
เอออยู่นี่อยู่นี่
เช่นกันสองงา ละที่มางานลานย่าโมปีนี้นะคะ
บนอยู่ตั้งแต่เป็นฝากเป็นลูกศิษย์เพิ่นเป็นคนดูแลสร้าง
พี่เป๊ปซี่ สุดหล่อเลยลูก อันนี้ไม่ใช่เป๊ปซี่นะคะ อันนี้พี่ไมเคิลนะคะ คุณยายอุ้มบุญ อันนี้พี่ไมเคิลนะคะ พี่ชายพี่ยอดทองนะคะ โอเคนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวแม่จิ๋มจะขอพักไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกไม้กันสั่นไม่เป็นใจให้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตอีกนะทั้งๆที่เราก็ชาร์จไว้อยู่นะ แต่ทำไมแบตเนี่ยเพิ่งเปิดไลฟ์อะแบตหมดแล้ว คืองงมากนะคะ เดี๋ยวแม่ขอชาร์จแบตไม้กันสั่นนะคะ เพื่อจะเอาไว้ไลฟ์สดช่วงที่เด็กๆแห่นะคะ เริ่มแห่ประมาณบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะประมาณบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวสักพักเด็กๆก็จะอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ แล้วก็ไปรวมตัวกันที่หน้าบ้านแม่เพนนะคะ ไปเต้นหน้ารถแห่กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไม่มีแห่อ้อมบ้านนะคะ ทุกคน อย่าลืมมาให้กำลังใจเด็กๆพวกเรานะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะแม่ๆค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน